สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็ปีใหม่นี้ก็ได้กล่องมาหนึ่งกล่องนะครับ ไม่ใช่กล่องสุ่มนะครับ จะเป็นกล่องของขวัญนะครับ เรามาแกะดูว่าข้างในคืออะไรนะครับ มาดูหน้ากล่องก่อนนะครับว่าส่งมาจากที่ไหนนะครับนี่ครับ ชีช้างนะครับ บริษัทชีช้าง computer ประเทศไทยจำกัดนะครับ นี่ก็นี่ครับ บอดีจ้งระวังแตกเจ้าก็อย่าโยนนั่นแหละครับ เพราะว่าข้างในเป็นสินค้าเปราะบางนะครับ นี่นะครับมาแล้วครับ นี่เป็นของแถมนะครับนี่ลำโพงครับ ซับวูเฟอร์นะครับ มีเมาส์นะครับ เมาส์ไร้สายนะครับ เป็น notebook นะครับ นี่ยี่ห้อ Asus นะครับ แกะดู ตัว notebook กันนะครับ นี่จะมีกระเป๋านะครับแถมมาด้วยนะครับ notebook แล้วก็ จะเป็นคู่มือนะครับ นี่จะเป็น ตัวเครื่องนะครับ Asus นะครับสี บรอนซ์นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาเปิดใช้งานกันนะครับครั้งแรกนะครับชาร์จแบตก่อนนะครับให้แบตมันกระตุ้นหน่อยครับ ชาร์จแบตไว้ก่อนนะครับ นี่จะเป็นเมาส์ไวเลสนะครับใส่ถ่าน นี่ครับเปิดใช้งานครั้งแรกนะครับเราก็ มาเซตตรงนี้ก่อนนะครับตัวนี้จะเป็น Windows Home Edition Windows 10 Home นะครับเป็นของแท้มี license มานะครับ แถมมากับเครื่องนะครับเราสามารถอัปเดตเป็น Windows 11 ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ